ฮัลโหล วันนี้พวกเราจะมาเสนอวิธีทำยังไงถึงจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง จริงๆ การ procrastinate มันมีข้อดีของมันนะ พี่ก็เป็นคนทำอย่างนั้นเหมือนกันบางทีนะ แต่ถ้าน้องเป็นบ่อยๆอ่ะมันก็จะไม่ดีไง ต้องรู้ก่อนว่าตัวเองผัดวันประกันพรุ่ง
รู้ตัวเองก่อนเลยเนาะเพราะน้องไม่รู้ตัวเองน้องไม่แก้แน่นอน
รู้ตัวเอง ฮัลโหล
พี่มิว พี่มิน InterBooster เริ่ม
<laughs> เร็วไปปะวะ วันนี้พวกเราจะมาตามชื่อหัวข้อเลยก็คือจะมาเสนอวิธีทำยังไงถึงจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง
โอ
อื้ ม
ปัญหาของเด็กมากมาย
ใช่ ไม่ได้เด็กอะผู้ใหญ่ก็เป็น
<laughs>
<laughs> ทำยังไงถึงจะไม่ procrastinate
procrastinate แปลว่าผัดวันประกันพรุ่ง
อืม ใช่ ซึ่งเราก็ไปทำการศึกษาอ่านบทความมาเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวด้วยแล้วกันเนาะว่าส่วนตัวแล้วดีลกับตรงนี้ยังไง
พี่มินเป็นคน procrastinate เหรอ
เป็น
<laughs>
<laughs> คือจริงๆไปอ่านมาหลายบทความแล้วมีเจออันนึงที่ก็รู้สึกชอบเลยก็คือเขาบอกว่าอย่างแรกคือต้องรู้ตัวก่อนว่าตัวเอง procrastinate
อ๋อ โอเค
บางทีเราไม่ได้คิดว่าตัวเองไง อ่า ฉะนั้นก็ต้องรู้วิธีแยกแยะเนาะเขาบอกว่าคนที่ procrastinate เนี่ยจะเป็นคนที่ทำแต่งานที่ไม่สำคัญ
อืม
เออ ก็คืออย่างเช่นถ้าน้องต้อง study แต่น้องดันไปจัดของเออ
ถูบ้าน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าตัวเองเป็นคน procrastinate แล้ว หรือว่าทำนู่นทำนี่ยุ่ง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 แต่ว่าไม่ make decision สักที อืม
อืม
อะไรแบบนี้ก็ก่อนอื่นต้องรู้ตัวก่อนนะจ๊ะ ว่าตัวเองทำงานสำคัญเหมือนจัด
โอเค
priority ได้หรือเปล่า แล้วตัวเองทำแต่งานไม่สำคัญหรือเปล่า อ่า แล้วก็โอ้โห วิธีมันมีมากมายเลย คืออย่างแรกพี่มองว่าจริงๆ ถ้าส่วนตัวถ้าถ้าให้พูดโดยที่แบบไม่ได้ไปอ่านอะไรมาก่อน รู้สึกว่าจริงๆ การ procrastinate มันมีข้อดีของมันนะ อืม คือเคยอ่านบทความเมื่อนานมาแล้วว่าเขาบอกว่าการ procrastinate บางทีก็เป็นการทำให้เราทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ได้สำเร็จแบบเยอะอะเพราะเราพยายามผัดว่าแบบเราไม่อยากทำอันเนี้ย ที่มันเป็นงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เหรอ
แต่ว่าจริงๆ พี่ก็เป็นคนทำอย่างนั้นเหมือนกันบางทีนะ ในอดีตก็คือรู้สึกว่าแบบอุ้ยงานนี้มันยากมากเลยอ่ะ งั้นฉันขอไปคุยกับคนนู้นคนนี้นั้นจนทุกอย่างเสร็จหมดเลยเว้ย แล้วก็แบบเออ กูนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ไปทำ tackle งานยากเลย คือเหมือนเป็นการเตรียมใจไปพลางๆอ่ะ อืม แต่ถ้าน้องเป็นบ่อยๆอ่ะมันก็จะไม่ดีไงอ่า
อืม
ฉะนั้นเขาบอกเลยว่าให้น้อง get organized ก่อน ก็คือใช่จัดระเบียบ
จัดระเบียบเหรอ
ซึ่งตรงเนี้ย อีเนี่ยจะเป็นคน คือเหมือนประมาณว่าต้องจัดระเบียบแล้วก็เหมือนตั้ง due dates ก็คือเซตเวลา deadline ไว้เลย
อ๋อ deadline ไว้
ใช่ว่าต้องเสร็จตอนนี้นะ
แบบทำ to do list ว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
เออ ใช่ ซึ่งสมัยก่อนที่พี่มีปัญหาเรื่อง procrastinate หนักๆอ่ะ เออ ก็มิวก็ช่วยพี่โดยการเปลี่ยนจากการใช้ to do list ว่าต้องทำอะไร มาเป็น planner แบบที่เซตเวลาลงไปเลยว่าต้องทำอันนี้วันไหน อืม โดยการนี้เขาก็มีบอกเลยว่าให้เรา set goal แบบเป็นอันเล็กๆ ย่อยๆ ลงมา บางทีการที่เรา procrastinate มันอาจจะเป็นเพราะว่างานมันเออ
มันท้อปะ
มันใหญ่มากจนเราไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะเออ
เออ
มันรู้สึกในใจมันมันไม่พร้อม
ใจไม่ได้เริ่มไม่ได้
อืม ฉะนั้นสมมติถ้าน้องต้องเรียนอย่างนี้ใช่ไหมว่าแบบต้องผ่าน sat แปดร้อยหรือว่าไม่รู้อะต้องทำ sat ให้ได้คะแนนเยอะมากๆ น้องก็ต้อง break down ลงมาใช่ไหมว่า
step มันมีอะไรบ้าง
ใช่วันนี้เดี๋ยวจะอ่านเรื่องนี้ให้จบ วันนี้จะทำกี่หน้าหรืออะไรยังไง
อืม
เริ่มต้นเป็น step step ไป ให้มันทำเป็น goal ที่ achievable มันก็จะค่อยๆใช
มันจะรู้สึกดีกับตัวเองด้วยแหละ เหมือนได้ให้กำลัง่ใจตัวเองให้รางวัลตัวเอง
ใช่ คือแทนที่แล้วเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าแทนที่เราจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะเรียนเลขนะ ให้เปลี่ยนเป็นวันนี้ฉันจะเรียน chapter six
อ่า
อ่า อะไรแบบนี้
มันควรจะวัดได้ด้วย
เออ แล้วก็อันนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็คือเหมือนแบบสร้างไทม์ไลน์มีการ set deadline อันนี้พูดไปแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญที่ต้องทำก็คือ get rid of distraction คือขจัดเอา
พวกที่ดึงดูดความสนใจเราทำให้เราไม่โฟกัสสักทีเอาออกไป
ใช่ ซึ่งหลายเว็บในเนี้ยเขาก็บอกว่าเอามือถือออกไป
มือถือนี่เป็นตัว distract ที่ไอ้นั่นที่สุดอ่ะอืม
turn off ทุกอย่างที่เป็นโซเชียลเออ อันนี้คือเขาแนะนำเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบโคตรทำให้เรา procrastinate อ่ะอืม
จริง
แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการพักด้วยเว้ย take a break อืม ก็คือเหมือนบางทีการจะทำงานใหญ่อะมันไม่ใช่ว่าแบบเราทำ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 แต่ว่ามันก็มีการเหมือนแบบอ่ะ listen to music บ้าง พักเดินเล่นบ้าง เพื่อที่ทำให้เราโฟกัสกับงานเนี้ยได้ดียิ่งขึ้นการพักทำให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น
อืม
การ take your mind off work ทำให้เราเห็นภาพกว้างขึ้นมา แล้วก็เข้าใจใช่ไหม เห็นเหมือนแบบ put things in perspective อะเออ
อืม คือทำรัวๆไปทีเดียวบางทีสมองมันก็ล้าใจมันก็เหนื่อย
อืม ใช่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือต้องมี incentive หรือว่ามีรางวัลให้ตัวเองอะ
แรงจูงใจแรงกระตุ้น
ใช่ว่าคือสมมติถ้าเราทำอันนี้ถึงตรงนี้แล้วเราจะให้รางวัลตัวเองยังไงอ่าซึ่งของพี่มิวทำยังไงอะอย่างเช่นนี้เขาบอกว่าถ้าฉันทำอันนี้ได้คือถึงสมมติเราไม่ต้องตั้งให้มันยากเกินก็ได้อะ
อ่าอ่า
ถ้าสมมติ sat เราเกินหกร้อยห้าสิบแล้ว sat เลขอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะไป
อืม ฉลอง
ฉลองไปเที่ยวที่ไหนสักที่นึงหรือว่าแบบกินืข้าวร้านที่ชอบหรือว่าแบบอะไรก็ได้อะหรือกินขนมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ ม อันนี้ก็แล้วแต่เลยอะน้องมันตั้งได้หมดว่าแล้วแต่ตัวเองแต่ส่วนมากพี่จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนตั้ง
อืม
to do list งานที่ต้องทำแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้ทำเสร็จแล้วก็ชิลไงก็ไปดูซีรีส์ไปเล่นเกมอะไรได้แบบไม่รู้สึกผิด
อืม เออเออ อืมอืมอืม
มันอาจจะไม่ต้องเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นก็ได้ไม่ถึงขั้นต้องแบบเดี๋ยวฉันจะไปสวิตเซอร์แลนด์ถ้าได้เลขเจ็ดร้อย
ใช่ใช่
<laughs> มันก็ดูยากเกินไปแล้วเปล่า
<laughs> อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือเขาบอกว่าให้ get the hard stuff done first ทำสิ่งที่ยากก่อนอืม
อืมอันนี้เหมือนหนังสือ Eat That Frog
เออเออ
กินกบตัวนั้นซะ
อ่ะถ้าอ่านหนังสือเยอะพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปที่เขาพูดกันเลยอืม
เออแต่ไม่รู้นะอันนี้จริงๆมันก็มองได้หลายอย่างหมายถึงไอ้เรื่องทำงานยากก่อนอ่ะ
ทำไมหรอ อืม
เออก็คือข้อดีมันก็คือไอ้อย่างน้อยคือถ้างานยากมันจบที่เหลือมันก็คือเหมือนเราได้ทำงานสำคัญจบไปแล้ว
ฮ่า ใช่ใช่
อาจจะสบายใจไปเปราะหนึ่งอืม
เออ คือพวกนี้มันอาจจะเข้ากับการทำงานมากกว่าการเรียนหรือเปล่าวะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมเพราะการเรียนจริงๆมันมันเป็น baby step along the way ใช่ปะแต่การทำงานอ่ะมันแบ่งได้ชัดเจนว่าอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้เล็กกว่าใช่เหมือนแบบเช็คอีเมลประจำวันประชุมเป็นงานเล็กๆแต่ว่าแบบการทำวางแผนโปรเจกต์นี้อะไรการคุยกับคนที่เราไม่อยากคุยด้วยอาจจะเป็นงานที่สำคัญกว่าเราเหมือนประมาณว่าต้องกั้นใจฮึบอะแล้วก็ทำสิ่งที่ยากกว่าก่อน
อืม งานสำคัญงานย่อย อืม อ่า
มันจะได้แบบอ่ะที่เหลือก็คือโล่ง
อืม เอาไม่แต่ถ้าสมมติเอาไปประยุกต์กับการอ่านหนังสือก็ได้ก็สมมติว่าตื่นขึ้นมาวันเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าการอ่านมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ยากสำหรับเราก็
อืม อืม
ควรจะทำอันนี้ให้มันจบตามที่เราตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยไปทำงานบ้านทำงานยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ เออเพราะบางคนทำงานบ้านจนอ่ะทำเสร็จเหนื่อย <laughs> ไม่มีแรงเอออ่านหนังสือต่อใช่
เอาเหนื่อยแล้วอะ <laughs> ไม่มีแรงอ่านหนังสือเออ เชื่อว่าหลายคนเป็นอย่างนั้นนะหมายถึงพยายามจะหนี
อืม จริงจริง
<laughs> โดยการไปทำงานบ้านเพราะว่าฉันรู้สึกดีแล้ววันนี้ฉันทำตัวมีประโยชน์
อืมอืมฉะนั้นก็ตื่นมาปุ๊บ
เออ
ตั้งเลยว่าเดี๋ยวมุ่งไปตรงนี้เลย
วันนี้จะทำอะไรให้เสร็จเออแล้วก็ทำให้เสร็จก่อน
ใช่ เออ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าให้ tell someone about your goal คือบางทีการที่เรา procrastinate เราไม่รู้สึกผิดอะไรไง ถ้าเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อ่า
แต่ถ้าเราบอกเพื่อนไว้แล้วว่า goal เราต้องทำอันนี้ให้ได้
อืม
มันอาจจะเกิดความขายหน้า ถ้าเราทำไม่ได้
เอออันนี้ก็คือได้ยินหลายหลายคนพูดถึงนะเออว่าแบบอยากทำอะไรสำเร็จก็แบบไปโพสใน
อืมอืม
Facebook สิอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็
เออว่าเราจะทำ มันก็มี
ไม
มัน่มี counter เขาเรียกอะไรอะ theory เหมือนกันนะ ที่บอกว่าบางทีการที่เราบอก
คนอื่นไปอะทำให้ทำไม่สำเร็จมันมีทั้งสองแง่
ใช่ เออตอนนั้นฟัง TED Talk อะเนาะเขาบอกว่า
ฉันก็อ่านมาจากไหนวะ
เออ ถ้าเราพูดไปว่าเราอยากทำอะไรเหมือนแบบความฝันฉันคืออันนี้นะ
เออ
มันจะเหมือนในภาพเราอะมันจะไปแล้วเว้ย แล้วมันจะเหมือนเราทำสำเร็จแล้ว
เออ เออ
แล้วเราก็จะไม่ทำ ซึ่งอันนี้ก็ค้นพบว่าเป็นจริงๆ
<laughs> ก็แล้วแต่คนละมั้งเออ
<laughs> เออใช่ ฉะนั้นอันนี้ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งปรับปรับเข้ากับตัวเองแล้วกัน
ไม่ก็อาจอาจจะบอก เออไม่ได้บอกทุกคนไงอาจจะบอกแค่คนที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้แบบ
อืมอืม ใช่ แต่ส่วนตัวพี่ว่าข้อนี้อาจจะไม่ค่อย work สำหรับตัวพี่นะเออ
อืม
แต่ว่าข้อที่ work ก็อาจจะเป็นแบบเนี้ยทำสิ่งที่ยากก่อน เอาพวก distraction ออกไป
อืม
หรือว่าแบบการใส่แบบงานเป็นเล็กๆ
organize
ให้มันอยู่ในไทม์ไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการ improve focus กัน มันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันเนาะการ
อืมอืม
procrastinate ก็คือผัดวันประกันพรุ่งก็เรื่องนึง แต่ทำยังไงที่จะแบบให้เราโฟกัสได้แบบดีๆและนานๆ ก็เป็นอีกเรื่องนึง
อ่า
เดี๋ยวอันนี้เรามาคุยกันอีกทีนะจ๊ะ
โอเคอ่ะสรุปจบแล้วกับเรื่องทำยังไงให้เลิกผัดวันประกันพรุ่ง
โอเค จบแล้ว เลิกผัดวันประกันพรุ่ง อ่ะ ก็คือต้องพูดอีกรอบนึงใช่ไหม
สรุปนิดนึงสรุปนิดนึง
โอเค ต้องรู้ก่อนว่าตัวเองผัดวันประกันพรุ่ง
รู้ตัวเองก่อนเลยน้องถ้าน้องไม่รู้ตัวเองน้องไม่แก้แน่นอน
รู้ตัวเอง ใช่ แล้วก็เอาจริงๆทุกอย่างมันคือเหมือนรู้สาเหตุของปัญหา แล้วก็รู้เหตุผลด้วยว่าทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง เออ อันนี้ลืมพูดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าช่วงประมาณ สองสาม วันเนี้ย รู้สึกว่าตัวเองผัดวันประกันพรุ่งเว้ย
อ่าฮะ
เออ แล้วเพิ่งมา figure out ไม่นานเองว่าจริงๆที่เราผัดวันประกันพรุ่งอยู่อ่ะ มันเป็นเพราะว่าในใจเรากังวลอะไรบางอย่างเว้ยแต่เราไม่รู้ตัว
อืม
อืม มันเหมือนมันมี มันมีมารผจญเรื่องอื่นอ่ะ ที่แบบมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย ทำไมมันรู้สึกอย่างนี้วะเออ
อ่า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 
คือเหมือนเรามีอะไรบางอย่างที่มัน unsure อะ
อ่าฮะ
ทำให้เรา procrastinate สิ่งที่สำคัญอะออกไปแล้วทำแต่เรื่องเล็กๆเว้ย
อ่า
คือเราอยากจะชัวร์ก่อนเรื่องนี้อะ
อืม
แต่บางทีมันก็คือเราต้องระบุปัญหาให้ได้ว่าเรากำลังไม่ทำสิ่งสำคัญ
อืม
เพราะสิ่งนี้นะ แล้วเราถ้าเราผ่านเคลียร์จุดนี้ไปให้ได้ มันก็จะได้เลิก procrastinate แล้วก็เริ่มทำงานสำคัญสักทีไง อืม เพราะปกติก็คือพี่เชื่อว่าทุกคนน่ะมี will power แล้วก็อยากจะทำงานให้มันแบบดีอยู่แล้วอ่ะเออ
อ่าฮะ
ก็บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆทางจิตใจอีกที ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้เรามาคุยกัน อ่ะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองกำลัง procrastinate figure out ว่าอะไรทำไมเราถึง procrastinate อยู่ แล้วก็ถ้ารู้แล้วก็รู้วิธีในการดึงดูดตัวเองให้ทำงาน อย่างเช่นมีการใช้ incentive กระตุ้น ทำอันนี้เสร็จ เดี๋ยวจะไป ให้รางวัลตัวเองตรงนี้นะทำแล้วก็พักเบรกไปบ้าง
ให้รางวัล
ไม่ใช่ทำติดต่อกันเป็นนานๆ ใช่ปะทำสิ่งที่ยากก่อน แล้วก็เอ่อ set timeline set schedule ใช่ไหม deadline ต้องเป็นยังไง แล้วก็ใส่ลงไปในตารางงานว่าต้องทำให้เสร็จ
อืม
break down เป็นอันย่อยๆๆๆๆอ่าแล้วก็เอา distraction ออกไปประมาณนี้จ้า
โอเคอะแล้วเดี๋ยวมาติดตามต่อในคลิปหน้าเรื่องโฟกัสใช่ไหมจะโฟกัส
อืมอืม how to improve your focus นะคะ
ยังไง โอ้ยชอบชอบอันนี้สำคัญมากเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหา
มีเทคนิคเยอะมากเลยที่ไปอ่านมาสนุกสนุกมากใช่ใช่อ่ะโอเคไปเจอกัน
สมาธิสั้นอะไรแบบเนี้ยเออ ไลลองมาดูโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย